สถานการณ์ยังคงหนักหน่วงอยู่นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารเอง ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของภารกิจว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ในวันนี้ทางแพร่แล้วก็น่านนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็ได้มีการโพสต์ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าขอโทษชาวแพร่ด้วย เพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางลงไปในพื้นที่ได้อย่างตามที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ เพราะว่าสภาพอากาศนั้นไม่เอื้ออำนวย แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ บอกว่าส่งกำลังใจให้ทางชาวพี่น้องแพร่ด้วยนะคะ ผ่านทางสสที่วันนี้ก็จะลงพื้นที่กันเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นโพสต์นะคะจากคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ได้ขอโทษพี่น้องชาวแพร่ผ่านทาง Social Media ค่ะ ระบุข้อความบอกว่าต้องขออภัยพี่น้องประชาชนจังหวัดแพร่เป็นอย่างสูง จากเดิมที่ดิฉันตั้งใจจะลงพื้นที่ 2 จังหวัด คือน่านและแพร่ในวันนี้ แต่เนื่องจากสภาพอากาศในพื้นที่ทำให้ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่จังหวัดน่านจังหวัดแพร่ได้ ในวันนี้จึงได้เดินทางไปที่จังหวัดน่านได้เพียงจังหวัดเดียวค่ะ โดยจะไปที่อำเภอเมืองและอำเภอภูเพียง ต้องขออภัยอีกครั้งค่ะ โดยยังได้โพสต์ด้วยนะคะ บอกว่าดิฉันขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องจังหวัดแพร่ผ่านทางสสทั้ง 3 ท่านของเรา คือสสทศพรเสรีรักษ์สสนิยม วิวัฒนดิษฐกุล และสสวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล ที่ตอนนี้ได้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด แล้วก็ได้ประสานความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่ดิฉันและทีมงานให้ความสำคัญและมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาให้ได้ อีกทั้งท่านนายกรัฐมนตรียังได้ขอส่งความห่วงใยแล้วก็กำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังในทุกจังหวัด รวมไปถึงที่จังหวัดภูเก็ตด้วย ที่ตอนนี้มีเหตุการณ์ดินถล่มนะคะโดยบอกว่าทราบจากพื้นที่ว่าตอนนี้สถานการณ์นั้นคลี่คลายแล้ว เหลือการจัดการในพื้นที่ แล้วก็ยังได้ย้ำค่ะบอกว่าทั้งตัวเองนั้นแล้วก็ทีมงานจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
เราก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน